สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐ หลังปิดตลาดวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กันค่ะเอ่อข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ที่เราติดตามกันเป็นประจำนะคะ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะสกัดประเด็นสำคัญสำคัญที่ขับเคลื่อนตลาดในช่วงนี้ออกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจของเฟดสถานการณ์โลกต่างๆ แล้วก็เอ่อความเคลื่อนไหวของหุ้นรายตัวที่น่าสนใจ เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ทัดว่าการพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมตลาดเมื่อวานก่อนเลยไหมคะ ดัชนีหลักๆ อย่างดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ เหมือนจะปิดแบบทรงๆตัวนะคะ ไม่ได้หวือหวามากหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ผันผวนอยู่พอสมควร
ใช่ครับ บรรยากาศโดยรวมดูนิ่งขึ้นจริง ๆ ครับ ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะว่าตลาดรับรู้ข่าวการตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดไปแล้ว ซึ่งก็ตามคาดนะครับ คือยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมที่ระดับ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ ก็ตามที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์กันไว้
ครับผม แต่ว่าจุดที่น่าสนใจจริงๆ เนี่ยมันอยู่ในรายละเอียดมากกว่าครับ คือเฟดเขามีการปรับเพิ่มคาดการณ์เงินเฟ้อขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ของปี สองพันยี่สิบห้า ลง
อืม อันนี้น่าสนใจนะคะ คงดอกเบี้ย แต่ปรับคาดการณ์เงินเฟ้อขึ้น แล้วก็ลดคาดการณ์เศรษฐกิจลง มันสะท้อนอะไรคะ
คือมันอาจจะสะท้อนว่าเฟดเองก็ยังมีความกังวลอยู่ลึกๆนะครับว่าเอ่อนโยบายการเงินอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอรับมือกับความท้าทายตอนนี้ โดยเฉพาะพวกปัญหา supply chain หรือว่าผลกระทบจากเรื่องภาษีนำเข้า หรือ tariffs ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งพวกนี้มันอยู่นอกเหนือการควบคุมโดยตรงของเฟดก็เลยยังอยู่ในโหมดที่เรียกว่า wait and see นะครับ คือรอดูสถานการณ์ รอดูข้อมูลเพิ่มเติมไปก่อน โดยเฉพาะข้อมูลผลกระทบจากเรื่อง tariffs เนี่ย ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะปรับลดดอกเบี้ยจริง ๆ เมื่อไหร่ ถึงแม้ว่าเอ่อในคาดการณ์จะยังบอกว่าจะลด สอง ครั้งในปีนี้ก็ตามนะครับ แต่ก็ต้องรอข้อมูลยืนยันอีกที
เข้าใจเลยค่ะ คือยังไม่รีบตัดสินใจขอดูข้อมูลให้แน่ใจก่อน นอกจากเรื่องนโยบายการเงินแล้ว ปัจจัยเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นี่ก็ยังต้องจับตาอยู่ใช่ไหมคะ เห็นช่วงก่อนหน้าก็มีประเด็นความตึงเครียดในตะวันออกกลางอยู่เรื่อยๆ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้มองข้ามไม่ได้เลย แม้ว่าเมื่อวานตลาดอาจจะดูสงบลงไปบ้าง แต่ความเสี่ยงเรื่องเออความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน หรือท่าทีของสหรัฐเองก็ตามเนี่ย มันยังคงอยู่ครับ เป็นปัจจัยที่แบบต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อราคาสินทรัพย์ต่างๆนะครับ ทั้งสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็สินทรัพย์ปลอดภัย อย่างราคาน้ำมันราคาทองคำที่ถึงแม้จะย่อตัวลงมาบ้างในวันก่อน แต่ถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้าก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่ครับ
ค่ะ ยังวางใจไม่ได้เลยเรื่องนี้ ทีนี้ขยับมาดูในกลุ่มเทคโนโลยีกันบ้างค่ะ หุ้นใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี พวก Mega Cap อย่าง Tesla Nvidia Microsoft Apple พวกนี้เป็นยังไงบ้างคะ
กลุ่มนี้ก็แบบว่า เคลื่อนไหวผสมผสมกันไปครับ ไม่ได้มีทิศทางชัดเจนมากนัก มีทั้งบวกนิดหน่อยลบหน่อยสลับกันไป
แต่ที่ดูจะคึกคักเป็นพิเศษเห็นจะเป็นฝั่งคริปโตนะคะ โดยเฉพาะหุ้นอย่าง Coinbase หรือ COIN เนี่ยบวกแรงมากตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ Circle Internet Group หรือ ซี อาร์ ซี แอล นี่ก็พุ่งไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์โอ้โห เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อันนี้น่าสนใจมากครับ เป็นความเคลื่อนไหวที่โดดเด่นจริง ๆ แรงขับเคลื่อนสำคัญเลยเนี่ย มาจากข่าวที่วุฒิสภาสหรัฐเขาผ่านร่างกฎหมายตัวหนึ่ง ชื่อว่า Genius Act นะครับ
Genius Act
ครับ กฎหมายตัวนี้เป็นการวางกรอบกำกับดูแล stablecoin หรือเหรียญคริปโตที่มีมูลค่าผูกอยู่กับเงินสกุลหลักๆ นะครับ การผ่านกฎหมายนี้มันเหมือนเป็นการเอ่อสร้างความชัดเจนทางกฎระเบียบครั้งสำคัญเลย
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่สร้างความชัดเจนนะ แต่มันเหมือนเป็นการเปิดทางให้มีการนำ stablecoin เนี่ยเข้ามาใช้ในระบบการเงินกระแสหลักได้มากขึ้นในอนาคตด้วย ก็เลยเป็นสัญญาณบวกมากๆสำหรับนักลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ครับ หุ้นที่เกี่ยวข้องเลยบวกแรงอย่างที่เห็น
เป็นเหมือนการปลดล็อกกฎระเบียบที่คลุมเครืออยู่
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ว่าเหรียญมันก็มี สอง ด้านเสมอ พอมันมีข่าวดีกับฝั่งคริปโตแบบนี้ มันก็กลายเป็นแรงกดดันไปที่หุ้นอีกกลุ่มหนึ่งทันที
กลุ่มไหนคะ
กลุ่มบัตรเครดิตยักษ์ใหญ่ไงครับ อย่าง Mastercard หรือ เอ็ม เอ แล้วก็ Visa หรือ V เนี่ย หุ้นปรับตัวลงแรงเลยครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่าตลาดเกิดความกังวลขึ้นมาทันทีครับว่า ถ้า stablecoin มันถูกกฎหมาย มีกรอบกำกับดูแลชัดเจน มันอาจจะกลายมาเป็นทางเลือกใหม่ในการชำระเงิน ที่แบบทั้งเร็วขึ้น และก็อาจจะถูกกว่าระบบเดิมๆด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือกลัวว่าจะเข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดไป
ใช่ครับ กลัวว่าจะมา disrupt ระบบการชำระเงินแบบเดิมๆ ที่ใช้บัตรเครดิตกันอยู่ แล้วก็ไม่ใช่แค่ Mastercard กับ Visa นะครับ หุ้นกลุ่มอื่นที่เกี่ยวกับการประมวลผลการชำระเงิน อย่าง Corpay หรือ Paycom เนี่ย ก็โดนผลกระทบไปด้วยเหมือนกัน ปรับตัวลงตามๆกันไป
โอ้เป็นโดมิโนเลยนะคะ น่าคิดเหมือนกันว่า ผลกระทบนี้มันจะเป็นแค่ความกังวลระยะสั้น ๆ หรือว่า stable coins มันมีศักยภาพที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการชำระเงินของเราในระยะยาวได้จริง ๆ อันนี้คงต้องติดตามกันยาวๆเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก
และนอกจากกลุ่มเทคกับคริปโตที่ว่ามา มีหุ้นรายตัวอื่น ๆ ที่เคลื่อนไหวโดดเด่นน่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับ มีหลายตัวเลยที่เคลื่อนไหวเพราะปัจจัยเฉพาะตัวของเขาเอง อย่างเช่น Marvell Technology หรือ เอ็ม อาร์ วี แอล ครับ ตัวนี้บวกขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเยอะนะคะ มีข่าวอะไรเหรอคะ
ครับ ตัวนี้ได้แรงหนุนจากความคาดหวังเชิงบวกเกี่ยวกับงานอีเวนท์ที่เขาจัดขึ้น ชื่อว่า Custom เอ ไอ Event นะครับ คือนักลงทุนมองว่า Marvell มีศักยภาพในตลาด เอ ไอ เฉพาะทาง ซึ่งเป็นตลาดที่กำลังเติบโตสูง แล้วก็มีนักวิเคราะห์ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายให้ด้วย
อืม เกี่ยวกับ เอ ไอ นี่มาแรงตลอดเลยนะคะ
ครับผม อีกตัวที่น่าสนใจก็คือ Korn Ferry หรือ เค เอฟ วาย อันนี้เป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านทรัพยากรบุคคล หุ้นพุ่งขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โห สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพราะอะไรคะ ผลประกอบการดีเหรอคะ
ใช่เลยครับ รายงานผลประกอบการออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้เยอะมาก ก็เลยหนุนราคาหุ้นขึ้นไปแรงเลย
แล้วก็มี ไอ บี เอ็ม ใช่ไหมคะ เห็นว่าทำ New High เรื่อยๆ
ครับ ไอ บี เอ็ม ก็ยังแข็งแกร่ง บวกไปอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำสถิติสูงสุดใหม่ต่อเนื่อง ก็ได้อานิสงส์จากการปรับเพิ่มราคาเป้าหมาย แล้วก็มุมมองเชิงบวกต่อศักยภาพด้าน เอ ไอ กับ Quantum Computing ของเขาครับ
ค่ะ แล้วก็มีนูคอร์ด้วยใช่ไหมคะ ผู้ผลิตเหล็ก
ใช่ครับ Nucor หรือ เอ็น ยู อี นี่ก็บวกมาดีกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ หลังจากที่บริษัทออกมาคาดการณ์กำไรในไตรมาส สอง ว่าน่าจะดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดกันไว้ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะสะท้อนมุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจในบางภาคส่วนได้เหมือนกัน
มีหุ้นขึ้นเด่นๆ หลายตัวเลยนะคะ แล้วฝั่งที่ปรับตัวลงล่ะคะ มีตัวไหนที่น่าจับตาเป็นพิเศษบ้างไหม
มีเหมือนกันครับ อย่าง Zoetis หรือ แซด ที เอส อันนี้เป็นหุ้นเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์นะครับ ปรับตัวลงไป สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์หลังจากถูกนักวิเคราะห์ปรับลดคำแนะนำการลงทุนลง
ค่ะ แล้วก็มี Sunrun ใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์
ใช่ครับ Sunrun หรือ ไอ ยู นี่น่าสนใจ คือใน Pre-Market ก็ยังเห็นปรับตัวลงอยู่นะครับ หลังจากวันก่อนหน้าร่วงหนักไปแล้ว สาเหตุหลักๆ ก็มาจากความไม่แน่นอนเรื่องนโยบายเครดิตภาษีพลังงานสะอาดในสหรัฐนะครับ มันกระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุนโดยตรงเลย
แล้วทางเทคนิคเขามองแนวรับแนวต้านไว้ยังไงบ้างคะตัวนี้
ครับสำหรับ Sunrun เนี่ยข้อมูลทางเทคนิคเขาชี้ว่ามีแนวรับสำคัญอยู่แถวๆ สี่จุดเจ็ดห้า แล้วก็ สี่จุดสามสาม ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็มองกันที่ แปด ดอลลาร์ห้าสิบ แล้วก็ สิบสาม ดอลลาร์ยี่สิบห้า เซนต์ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จะเห็นว่าถึงแม้ภาพรวมตลาดจะดูนิ่ง ๆ นะคะ แต่พอเจาะลงไปในรายละเอียดเนี่ย มันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเยอะเลย ทั้งจากข่าวเฉพาะของบริษัท ผลประกอบการ การคาดการณ์ต่างๆ มุมมองนักวิเคราะห์ หรือแม้แต่นโยบายภาครัฐ ก็ยังเป็นตัวขับเคลื่อนราคาหุ้นที่สำคัญมาก ๆ อยู่ดี
ถูกต้องเลยครับ แต่ละตัวก็มีเรื่องราวของตัวเอง
แล้วถ้าเรามองภาพรวมสินทรัพย์อื่น ๆ นอกเหนือจากหุ้นล่ะคะ เป็นยังไงบ้างอย่างราคาน้ำมัน ทองคำหรือพวก bond yield ดอลลาร์
ครับ ถ้าดูภาพรวมสินทรัพย์อื่น ๆ นะครับ ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ซึ่งเป็นเกณฑ์อ้างอิงของสหรัฐก็ยังทรงๆตัวอยู่ใกล้ ๆ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
อืม
ส่วนราคาทองคำก็ปรับลดลงมาเล็กน้อยครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี อันนี้ค่อนข้างนิ่งเลยครับ อยู่ที่ สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก
แล้วดอลลาร์ล่ะคะ
ดัชนีดอลลาร์สหรัฐหรือ Dollar Index ก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยครับ ภาพรวมๆของสินทรัพย์เหล่านี้มันก็ยังสะท้อนบรรยากาศแบบเอ่อรอดูสถานการณ์อยู่เหมือนเดิมนะครับ คือความกังวลต่างๆ อาจจะลดลงไปบ้างจากวันก่อนๆ แต่ความไม่แน่นอนโดยรวมมันก็ยังคงมีอยู่ครับ
สำคัญที่เราคุยกันเจาะลึกในวันนี้ก็คือ ตลาดหุ้นสหรัฐกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า ย่อยข่าวการตัดสินใจของเฟดท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงอยู่ ขณะเดียวกันเราได้เห็นว่าข่าวสารด้านกฎระเบียบ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ stablecoin เนี่ยส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญเลย ทั้งกับอุตสาหกรรมคริปโตเอง แล้วก็ลามมาถึงผู้ให้บริการชำระเงินแบบดั้งเดิมด้วย และสุดท้ายปัจจัยเฉพาะตัวของแต่ละบริษัทไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการ ข่าวสารหรือมุมมองของนักวิเคราะห์ ก็ยังคงเป็นตัวขับเคลื่อนราคาหุ้นรายตัวที่สำคัญเสมอ แม้ในวันที่ตลาดโดยรวมจะดูนิ่ง ๆ ก็ตาม
ใช่เลยครับ สรุปได้ครบถ้วนดีครับ ผมมีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ นิดนึงครับ
ค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
คือหลังจากที่มันมีการควบรวมกิจการครั้งใหญ่ของบริษัท ยู เอส Steel เสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ย มันทำให้สัญลักษณ์ตัวย่อในตลาดหุ้น หรือ Ticker Symbol ที่เก่าแก่มาก ๆ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีอย่างตัวอักษร X นะครับ มันว่างลงเป็นครั้งแรกในรอบศตวรรษเลยนะ
อ๋อเหรอคะเพิ่งทราบเลยตัว X นี่คือของ ยู เอส Steel มาก่อนเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้มานานมาก เป็นตำนานเลยก็ว่าได้ ทีนี้พอมันว่างลงเนี่ย ก็น่าคิดนะครับว่าเอ่อบริษัทไหนในยุคนี้อาจจะเป็นบริษัทเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเนี่ย จะกล้าพอที่จะเข้ามาใช้สัญลักษณ์ X อันเป็นตำนานนี้ต่อไป
โอ้ น่าสนใจมากค่ะ การที่สัญลักษณ์เก่าแก่แบบนี้ว่างลง แล้วอาจจะมีบริษัทใหม่เข้ามาใช้แทน มันอาจจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางหรือวิวัฒนาการของตลาดทุน แล้วก็เศรษฐกิจในอนาคตได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ได้ เป็นคำถามที่น่าติดตามดูต่อไปครับ
ตลาดหุ้นสหรัฐกันไปพอสมควรแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานไอเดียลงทุนด้วยนะคะ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติมอย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ก่อนใครค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ